ตำนานและที่มา มาโกริกิเป็นตำนานปีศาจจากตะวันออกที่เล่าขานกันในหมู่บ้านเล็กๆที่ห่างไกลเชื่อกันว่าเป็นวิญญาณของเด็กที่เสียชีวิตก่อนวัยอันควร ซึ่งกลับมาเพื่อล้างแค้นหรือเติมเต็มพลังชีวิตของตนเองด้วยการดูดพลังจากมนุษย์ ลักษณะของมาโกริกิรูปร่างของมันคล้ายเด็กอายุ ห้าถึงเจ็ด ขวบสวมชุดขาดรุ่งริ่งมีผิวซีดขาวคล้ายไร้วิญญาณดวงตาสีดำสนิทไร้ประกายชีวิต หากมองลึกเข้าไปจะรู้สึกเหมือนถูกดึงดูดเข้าไปในความว่างเปล่าปากของมันมีรอยยิ้มเย็นชาและบางครั้งจะเผยให้เห็นเขี้ยวเล็กๆที่ซ่อนอยู่มักจะมีเสียงหัวเราะแผ่วเบาเหมือนเด็กเล่นซ่อนหาพฤติกรรมและความสามารถ มาโกริกิจะปรากฏตัวในเวลากลางคืน โดยเฉพาะช่วงพระจันทร์มืดมันสามารถเข้าไปหาผู้คนที่กำลังอ่อนแอหรือเหนื่อยล้าเช่นผู้ป่วยคนที่สูญเสียกำลังใจหรือคนที่มีพลังชีวิตต่ำ เมื่อเข้าใกล้เหยื่อมาโกริกิจะกระซิบคำพูดที่ชวนให้เคลิบเคลิ้มเช่น มาเล่นกับฉันสิหรือ อยากพักผ่อนใช่ไหมหากเหยื่อหลงกลและมองสบตาหรือยื่นมือออกไปหาพลังชีวิตของเหยื่อ จะถูกดูด ไปเรื่อยๆ จนหมดสติบางตำนานเล่าว่า หากถูกมันดูดพลังจนหมดร่างของเหยื่อจะกลายเป็นซากไร้วิญญาณและกลายเป็นมาโกริกิตนใหม่